กลุ่มฟังมวยหูฟรีภาคบรรยากาศสดๆ ทุกคู่ทุกสนาม ตั้งแต่มวยวันยันห้ายก บอกบรรยากาศสดหน้าเสือแต่ละคู่ ลงมวยรักมวยชอบ ฟอร์มมวยทุกคู่ทุกสนาม รับรู้ทุกอย่างได้ที่มวยไทยออนไลน์ ดอทคอม เท่านั้น
คลิปวิดีโอที่ได้รับชมดังต่อไปนี้อาจมีภาพและเสียงและเนื้อหาที่ไม่เหมาะสม ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันแต่อย่างใด โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
กดติดคิดตังสวัสดีพี่ๆแฟนหมัดแฟนมวยทุกท่านด้วยนะครับ กลับมาเจอกันเหมือนเดิมนะครับ กับผมนะครับตั้มมวยไทยออนไลน์กับช่องมวยเด็ดวันนี้บายต่อตั้มวันนี้ผมก็มีมวยรักมวยชอบมาฝากเหมือนเดิม ก่อนจะไปดูมวยรักมวยชอบนะครับ ผมก็ฝากพี่ท่านช่วยกดติดตาม กดหัวใจ กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ส่วนสำหรับพี่ใดนะครับถ้าไม่อยากพลาดแนวทางดีๆแบบนี้ อยากได้เพิ่มเติมนะครับ นอกเหนือจากทางหน้าช่องที่ผมได้วางแนวทางไว้ให้ อยากเข้ากลุ่มนะครับ ฟังมวยหูฟรีทุกวันไม่ว่าจะเป็น ห้า ยก สาม ยกวันลุมพินี เราก็พากทุกศึกทุกสนาม โดยทีมงานมวยไทยออนไลน์ของเราครับ ทางเข้าก็เหมือนเดิมครับ ง่ายๆเลย ใต้รูปโปรไฟล์กดเข้ามาได้เลย หรือว่า แอท ที ที เก้าหนึ่ง อย่าลืมใส่คำว่านำหน้าด้วยนะครับ ส่วนมวยวันพรุ่งนี้นะครับ เป็นศึกวันลุมพินี เก้าสิบเจ็ด นะครับ วันศุกร์ที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ ก็ถือว่าต้อนรับวันวาเลนไทน์ด้วยนะครับ ผมก็คัดมาให้แล้วทั้งหมด หก คู่ด้วยกัน เราไปดูกันที่คู่แรกนะครับ ระหว่างทองลำพูน เอฟ เอ Group พบกับทางด้านมังกรบุมเด็กเซียนครับ คู่นี้กติกามวยไทยรุ่นแคทเวท หนึ่งร้อยสิบเก้า ปอนด์ คู่นี้เคยเจอกันมาล่าสุดที่วันลุมพินีเป็นทางด้านทองลำพูนเป็นฝ่ายชนะคะแนนมาได้ วันนี้ส่วนตัวผมก็ยังชอบไปที่ทางด้านทองลำพูน ดูว่าไปปลายแข็งแรงกว่าความอึดความทน ผมมองว่าทองลำพูนอึดทนกว่าทางด้านมังกรวันนี้ทองลำพูนจะเอาชนะทางด้านมังกรย้ำแค้นไปได้อีกครั้งหนึ่งครับ ชอบไปที่ทางด้าน ทองลำพูน ส่วนคู่ที่สองนะครับระหว่างชาติพิชิต สสต้อยแปดริ้วพบทางด้านนิติกรครับ เจ พี Power คู่นี้กติกามวยไทยรุ่นแคทเวท หนึ่งร้อยสิบสาม ปอนด์ คู่นี้ให้มองไปที่ทางด้านชาติพิชิต ดูว่าประสบการณ์การชกวันมีประสบการณ์มากกว่าทางด้านนิติกรครับ ผมก็ยังมองไปที่ทางด้านวันนี้ชาติพิชิตจะเอาชนะทางด้านนิติกรไปได้ ชอบที่ทางด้านชาติพิชิต ส่วนคู่ที่สามนะครับระหว่างคมเพชรแฟร์เทคกับทางด้านเทพทักษิณ สศรสิงห์คู่นี้กติกามวยไทยรุ่นแคทเวท หนึ่งร้อยยี่สิบหก ปอนด์ คู่นี้ครับให้ลองไปที่ทางด้านเทพทักษิณดูว่าต้นๆจังหวะฝีมือวงนอกอาจจะเสียเปรียบทางด้านคมเพชร แต่ถ้าจับในได้แล้ว วันนี้ผมมองว่าเทพทักษิณดีกว่าทางด้านคมเพชร เพราะว่าคมเพชรไม่ชอบมวยเข่าครับ วันนี้ลุ้นถ้าทางด้านเทพทักษิณจับในได้ โอกาสชนะมีสูง แต่ถ้าจับไม่ได้ น่าจะพลาดหลงแข้งหลงเหลี่ยมของทางด้านคมเพชรไปได้ ผมให้มองไปที่ด้านเทพทักษิณต่อด้วยคู่ที่สี่นะครับระหว่างเด่นเกรียงไกรสิงห์มาวินกับทางด้านต้มยำกุ้งภูมิใจไทยนะครับ คู่นี้กติกามวยไทยรุ่นแคทเวท ห หนึ่งร้อยสามสิบ ปอนด์คู่นี้ถือว่าซ้ายเจอซ้ายหนักแรงทั้งคู่ ส่วนตัวผมยังมองไปที่ทางด้านเด่นเกรียงไกรดูว่ามีลูกหนักลูกแรงความแข็งแกร่งแข็งแรงเนี่ยผมมองว่าเด่นเกรียงไกรดีกว่า คู่นี้ใครพลาดโอกาสร่วงหล่นมีสูง เพราะว่าเป็นมวยซ้ายเจอซ้ายหนักแรงด้วยกันทั้งคู่ แต่ผมยังมองไปที่ทางด้านเด่นเกรียงไกรประสบการณ์การชกวันมากกว่า แล้วก็ความอึดความทนเนี่ยเด่นเกรียงไกรดีกว่าทางด้านต้มยำกุ้ง ผมมองว่าวันนี้เด่นเกรียงไกรจะเอาชนะต้มยำกุ้งไปได้ครับ ชอบไปที่ด้านเด่นเกรียงไกรต่อด้วยคู่ที่ห้านะครับเป็นคู่รองนะครับ ระหว่างดิมิทรีเมซิคอฟนักมวยจากประเทศรัสเซีย พบกับนักมวยไทยของเราเต็งหนึ่งแฟร์เท็กซ์ครับ คู่นี้กติกามวยไทยรุ่นไลท์เวทถือว่าเป็นรุ่นใหญ่ที่สุดในมวยวันลุมพินี เก้าสิบเจ็ด ครับ ก็คู่นี้ทางด้านดิมิทรีถือว่าช่วงหลังสดร่างกายดีประสบการณ์การต่อยวันดีกว่าทางด้านเต็งหนึ่งเพราะว่าเต็งหนึ่งเพิ่งมาต่อยมวยวันเป็นไฟต์แรกส่วนมากจะต่อยแต่มวยคาดเชือกก็ร่างกายต้องมาวัดกันที่ร่างกายของทางด้านเต็งหนึ่งเพราะว่าห่างหายจากการชกมวยไปก็ สองสาม ปีด้วยกันนะครับสำหรับเต็งหนึ่งวันนี้มาดูกันว่าจะมาแจ้งเกิดที่วันลุมพินีได้หรือเปล่า คู่นี้โอกาสนับน็อกมีสูงมาก คู่นี้เนี่ยผมก็ยังมองไปขอเลือกเชียร์นักมวยไทยของเราเป็นทางด้านเต็งหนึ่งละกัน เพราะว่าวันนี้อาจจะเสียเปรียบเรื่องสภาพร่างกายประสบการณ์การชกวันอาจจะน้อยกว่า เพราะว่าเต็งหนึ่งเพิ่งมาชกมวยวันครั้งแรก แต่ผมยังมองไปที่ทางด้านเต็งหนึ่งคู่นี้ ถ้าเต็งหนึ่งไม่ไป พลาดนะครับโดนหมัดโดนศอกหรือว่าไม่ไปแลกในลูกหล่นเพราะว่าทางด้านดิมิทรีเนี่ยหนักแรงทุกลูกจริงโดยเฉพาะลูกต่อยซ้ายต่อยขวาเนี่ยถือว่าออกได้หนักแล้วก็รุนแรงแต่คู่นี้โอกาสใครพลาดมีโอกาสนับน็อกสูงผมให้เลือกลองไปที่ทางด้านเต็งหนึ่งครับวันนี้ถ้าไม่ไปแลกหมัดใช้จังหวะเตะซ้ายต่อยซ้ายศอกซ้ายผมมองว่าวันนี้เต็งหนึ่งมีโอกาสแจ้งเกิดที่มวยวันลุมพินีเป็นไฟต์แรก ส่วนคู่สุดท้ายนะครับเป็นคู่เอกนะครับระหว่าง ก้องศึกแฟร์เท็กซ์กับทางด้านลำน้ำมูลเล็กทีเด็ดเก้าเก้าคู่นี้กติกามวยไทยรุ่นแคทเวทครับหนึ่งร้อยสามสิบแปดปอนด์คู่นี้ก็ถือว่าทางด้านลำน้ำมูลเพิ่งมาชกครั้งแรกที่วันลุมพินีส่วนมากจะชกอยู่แต่ศึก อาร์ ดับเบิลยู เอส มวยห้ายกซะเป็นส่วนใหญ่มาเจอก้องศึกซึ่งเป็นเจ้าบ้านเจ้าถิ่นด้วยชกวันลุมพินีอยู่เป็นประจำวันนี้มาเจอกับทางด้านลำน้ำมูลเล็กคู่นี้ก็ซ้ายเจอซ้ายเหมือนกันคู่นี้ผมมองว่าโอกาสนับน็อกโอกาสค่อนข้างน้อยเพราะว่าทั้งคู่อาวุธดูไม่หนักแรงเท่าไหร่แต่ผมยังมองให้เลือกเชียร์ไปที่ทางด้านลำน้ำมูลเล็กผมมองว่าวันนี้ถ้าวัดกันที่วงนอกจังหวะฝีมือเพราะว่าคู่นี้เป็นมวยฝีมือทั้งคู่และชกเชิงตั้งรับทั้งคู่ถ้าวัดกันที่โดนทีต่อทีหรือว่าความไวของอาวุธมวยเหลี่ยมเชิงมวยเนี่ยผมมองว่าลำน้ำมูลเล็กดีกว่าทางด้านก้องศึกครับลุ้นว่าวันนี้ลำน้ำมูลเล็กถ้าไม่พลาดโดนหมัดหรือว่าโดนศอกของทางด้านก้องศึกเรื่องหล่นก่อนถ้ามาเล่นจังหวะฝีมือผมมองว่าลำน้ำมูลเล็กดีกว่าทางด้านก้องศึกวันนี้ลำน้ำมูลเล็กจะแจ้งเกิดได้ครับที่ศึกมวยวันลุมพินีครั้งแรกครับก็จบลงไปแล้วครับมวยรักมวยชอบศึกวันลุมพินีเก้าสิบเจ็ดวันศุกร์ที่สิบสี่กุมภาพันธ์ครับทั้งหมดหกคู่ด้วยกันส่วนสำหรับพี่นายครับ ถ้าอยากได้แนวทางเพิ่มเติมนอกเหนือจากทางหน้าช่องที่ผมได้วางแนวทางไว้ให้ อยากเข้ากลุ่มนะครับ ฟังมวยหูฟรีทุกวันแบบนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็น ห้า ยก สาม ยกวันฮูนีเราก็พากทุกศึกทุกสนาม โดยทีมงานมวยไทยออนไลน์ของเรานะครับ ทางเข้าง่ายๆเลยครับใต้รูปโปรไฟล์กดเข้ามาได้เลย หรือว่า แอท ที ที เก้าหนึ่งหนึ่ง อย่าลืมใส่คำว่านำหน้าด้วยนะครับ ในกลุ่มนะครับของเราเนี่ยมีทั้งข้อมูลมวยข่าวสารเกี่ยวกับวงการมวย และก็แนวทางครับวางไว้ให้แล้วครับในกลุ่มในครอบครัวทุกวัน อยากให้ทุกท่านเนี่ยลองเปิดใจนะครับเข้ามาเป็นครอบครัวเดียวกันกับผมดูนะครับรับรองครับไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนส่วนรอบนี้นะครับก็ต้องขอตัวลาไปก่อน เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าฝากพี่ท่านช่วยกดติดตามไว้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ